โอเคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในรหัสสไนจักรยานกันนะครับผมซึ่งวันนี้นะครับผมเราอยู่ rank แดง10ดาวแล้วและตอนนี้เหลือเวลาอีกแค่5วันเท่านั้นครับสไนท็อปก็จะรีแล้วนะครับ5วันปะวะ4วันดิเมื่อวานวันที่5ใช่ไหมวันนี้ก็วันที่4เราจะเหลือเวลาอีกแค่4วันครับวันนี้เป็นวันที่4แล้วซึ่งวันจันทร์วันนี้วันพฤหัสใช่ไหมเมื่อวานวันพุธที่เราลงคลิปไปนะครับผมก็จะเป็นวันนี้เป็นวันพฤหัสแล้วซึ่งวันพฤหัสเนี่ยแล้วเราก็เหลือเวลาประมาณ4วันนะครับผมในการดัน rank ที่จะสู้กับเวลาเพราะว่าเราต้องแข่งกับเวลาในการดันแต้มท็อปสไนใช่ปะ ว่าวันแรกเนี่ยที่เราดันไปเนี่ยขึ้นมา 1,000 แต้มเอง ตอนนี้เรายังไม่ติด top 100ของเชียงใหม่เลยนะครับ top 100ของเชียงใหม่เนี่ยวันนี้เราต้องดันให้ได้ถึง 1,600 แต้มและทุกคนคิดว่าพี่จะดันได้ไหมภายในวันเดียว ก็เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าเราจะสามารถดันได้หรือเปล่าภายใน 3 ชั่วโมง มีเวลาแค่ 3 ชั่วโมงเนี่ยทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยแล้วกันเนาะใครยังไม่ได้กดไลค์ก็กดไลค์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะทำให้ทุกคนเนี่ยมีไฟไปกับเรานะครับผมในการดัน top เชียงใหม่นะครับเราเนี่ยจะดัน top 1เชียงใหม่หรือว่า top 1ประเทศไทยให้ได้เลยนะครับผมในการเล่นสไน ไป let's go โอ้ยโดนใครอ่ะ
โดนมันนะเด็ก
เอาโดนมาทำไมฮะ
โอ้โหโอ้โห เออไหนตัวนึงเป็นลิงอยู่น่ะ
เอาโดนมาทำไม
นั่นแหละ โอ้โหหัวทุกเม็ดเลย
เดี๋ยวโดนสุดเพื่อน
นายเบอร์3อ่ะ
มาต่อยเลยคลิปตรงเนี้ย
เอ้า
อ้าว
มันนั่งทำอะไร
กำลังยิงอยู่
1,500นะครับ
โดนวิ่งไปหาใครวะ
โอ้แม่งมาหาพี่เฉยเลย
20นะ
เอ้ยเบื่อว่าพวกปล่อยโดนเนี่ย เวกเตอร์
ร้อยอ่อนจอย กูเป็นคนยืนมึงเสือกมาวิ่งเก็บของกูไอ้สัตว์
แม่งมาล้านผมอีก
รออะไรมันลาดผมไปตัวหนึ่งแล้วตัวนึงเนี่ย
เอาคืนบ้าง
กูพิการเนี่ย
วายวายวายล้านคืนบ้างนี่วาย
ไม่รอด ยิงไม่ออก กูไม่ทนแล้ว
ออโท
ไประเบิดไปแล้ว นี่ไงนี่ไงติดออโต้อีกแล้วน่ะ
ตก
เอาตกล่างเรียบร้อย
มันล่วง
ดีเนาะ
ห้าวอ่ะห้าวอ่ะ
แล้วก็ของอื่นๆนี่ ปืน 7/6 หรือเปล่าวะ 6/7 ไม่รู้เหมือนกันหรือ 8K นี่ไม่ตายตัวนะ
ข้างล่างได้คิม 159
ลดให้ได้
ผมอยู่บนหัวพี่เนี่ย นอกมา
โดนซ้ายเอง
ไม่มีวอลด้วยดิประเด็น
อยู่ข้างหลังเว้ย ขอสไนหน่อย
กูจะชุบมึงได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยไม่มีใครยิงตัวนี้เลยเหรอ
เดี๋ยว ตัวไหนอ่ะ
อืม
เออนั่นแหละ
ที
สโบ
คือ FC พี่ FC FC สไนอยากเอ้ยสไนอยาก
เอ้ย เด็กเวรประจำ 99
จักรวาลเฮ้ย FC พี่ FC
เจ็บจักรยานแล้วเจ็บจักรยานแล้วอย่างเงี้ย
FC
ยอยักษ์มาแล้ว
<laughs>
เออ
เกือบจักรยานแล้วนะ
พี่ FC เอ้ย
เออ
เฮ้ยเอาดี
ดีหยุดก่อน กำลังยอลงขึ้นเลย
เชี่ย
เอา
ดีนะนึกขึ้นได้ก่อน
ระวังนะพี่ ไอ้เหี้ยตัว
เอา
โอ้ยข้างหลังเข้าโดน4-5นะข้างหลัง
ดีว่ะ
แล้วมาเชื่อมลำโพงไงวะเนี่ยเสียงมัน
เฮ้ย
ไอตัวละครโนเนีย
ลูกซองมันดังจังเลยเนี่ย
น่าจะใช่
มันอยู่ข้างในบ้าน
เจ็บแล้วเข้าหัว
อุ้ยอุ้ยโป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 กดรายงานดีกว่าวะ ไหนตัวผู้หญิงเนี่ยโคตรห้าวเลยตัวไอตัวละครโซเนียเนี่ย
เจ็บแล้วหน้าคิมอะ
คอจะดูดปากกันอยู่แล้ว เหี้ย อุ้ย อุ้ยเกือบแล้ว เกือบหลับแต่กลับมาได้
101นะ ตรงนี้
อืมอืมอืม
คนเล่นสไน
เป็นลูกศิษย์ไอ้บายพาสตัวนั้นปะเนี่ย
คิมมานั่งคิม
ฝั่งเขามาเป็นแคลนเรา
มานั่งมานั่งมานั่ง
ใช่เห็นอยู่แบบ
ก็มาเป็นแคลนนะพี่
อีกตัวหนึ่งมันอยู่หลังคอนเทอะ
First blood.
นี่อยู่ตรงนี้พี่อ้น
นี่ตายแล้ว
นี่
นะ
ขวาเนี่ยแหละ
นี่ไอ้
นั่นน่ะตีมันอะ
กระโดดติดตัวผู้หญิง
ตายนะตายนะอย่างเงี้ยทรงเนี้ย
Double kill.
หลังรถตู้อ่ะ
159
อ๋อขมิบขมิบนิ้วดี
ขมิบสูตรไปแล้วนี่ไง ก็หลังมัดเอลอะเริ่มเลย นั่นแหละ
หลายทางมันเป็นยังไง
รู้ดิ รู้ดิรู้ดิหืม
15,000แล้วครับ
ลูกแคนมาลูกแคนมันซ้ำศพพวกพี่อะ
คิมทำไมมันยิงอะไรวะ
อุ้ยอ้วนหัวทุกเม็ดเลย
ใช่ไง
รออะไรแบบปึ๊บปึ๊บปึ๊บไปเลย
คิมไปดูมันหน่อยดิ
มันรู้ว่าคิมดูมันเนี่ย
เลเออร์
อุ้ย
โอ้มันยิงทะลุ
หัวแตก ใช่ไง
ไอ้คิมเป็นผู้ควบคุม
<laughs>
โอ้ไอ้แกะรันช้ามาก
ปืนลั่นโคตรเร็วอะ ปืนลั่นโคตรไวพี่อ้น
อันนี้คนดูใช่ไหมเนี่ย
เก็บสี่พี่ชาย
159ดาว หน้าพี่มีตัวหนึ่ง
ตั้งแต่เริ่มเกมแรกอะ
พี่ไปไหน
เมื่อเนี้ย
ไม่เห็นแล้วเนี่ย มันเห็นไอ้เบิร์ดโดนอีก100โดนอีก100โดนอีก30 40นี่เล่นโปรยังโง่เลยมึงอะ
ไม่แต่พี่ไม่ได้อยู่ในจอผมนะ อยู่ไหนบ้างไม่รู้นะเห็นป่ะมันออกซ้ายอีกแล้ว
เจไม่มีบ้านเขียวอะ
โอ้โหดูดิ
นี่รั้วมี
โอ้จะตายแล้ว หยิบผิดปืน
วิ่งแดดไปซ้ายแล้วเมื่อกี้ วิ่งผ่านหน้าไป
เก็บสีเกียร์ถัดไปแล้วกัน โอ้ยเฮ้ยใช่เปล่า
เล่นโดยไม่ต้องซื้อปืนทั้งเกม
โอ้โหร้องเลยมา
ใครรอด
เราจะไม่ซื้อปืนแม้แต่กระบอกเดียว หลังจากที่ได้รับคอนเทนต์มาจากเทพเจ้า อะไรก็ไม่รู้คิดมาได้ยังไงคอนเทนต์นี้เราก็ได้เอาแมงมุมกับก้ามาเพื่อเสริมสมรรถภาพทางร่างกายของเราในการเล่น ซึ่งมันยากมากสำหรับคอนเทนต์นี้ไม่น่ามีใครทำได้และไม่มีใครเคยทำแน่นอน พี่เอง คนแรกขออาสา นั่นไงไปแล้วหนึ่ง หลบ หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลัง
บ้านโดนลงบ้าน
เฮ้ยทำไมมันยิงพี่คนเดียววะบนบ้านนะครับ บนบ้านนะครับ บนบ้านนะครับ พี่ก็ต่อยมันไม่โดนมันก็หนีพี่นะเอ้ยลืมเก็บปืนปืนอยู่ไหน เฮ้ยโอ้ปืนหลุดมือเฮ้ยเขียวไม่เก็บไม่ได้อีกแม่งจากเพื่อนร่วมทีม น้องใครมันคิดคอนเทนต์นี้ขึ้นมาวะ
เนี่ยอูซี่พี่มัน
ว้าวได้ปืนแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า เราได้ปืนจากกล่องแล้วนะครับผมปืนแรก พอเล่นได้อยู่แต่เราห้ามตุยเลยนะถ้าเราตุยเนี่ยเราก็ต้องไปเก็บปืนใหม่ เพราะฉะนั้นเราต้องแอบให้ดีๆเจ็บนะตัวนั้นอะสวย
เลือดเหลือหนึ่ง เจ็บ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 
ตุ่ม สวย เราต้อง ห้ามตายอะถ้าเราตายเราต้องไปเก็บปืนใหม่เพราะเราไม่สามารถเก็บปืนจากเพื่อนได้หรือว่าเก็บปืนอะไรได้เลย ถ้าตายนี่คือจบ ตุ่ม
เก็บสี่ก็ยังไม่ได้เลย
บ้านเขียวมาอีกตัวนึง ไปตัว
นี่ไง มาดิมาดิ มาดิครับโคตรตึงระดับไซส์จักรวาลครับคอนเทนต์แค่นั้นน่ะ
พี่อ้นเอาขึ้นมา
อุ้ย อุ้ย ไม่ตายครับ ครับผม คิดน้อยคิดไม่คิดไม่ คือถ้าเราตายคือปืนที่หายเลยนะ โอ้ยชิบหอยแล้วยะ คิมห้ามตายนะ มันลงมาแล้ว สวย เย้ มาดิ
หลังเข้า
Triple kill.
เอา
First blood.
กวนจัดไม่ชอบ พี่เล็งมาคนเดียวเอาง่ายๆสวย
Double kill.
วอลไม่มีเล่นเลย
เอาดิ มาดิ ขอกวนบ้างเถอะ ชุดแม็กซิมอะชอบอ้อม เจ็บแล้ว159
อืม กลางนะ ตรงกลางเลย
Double kill. Triple kill.
ขอได้9แล้วเว้ย เอา เฮ้ย เอามันย่อให้เหรอ
ย่อนี่หว่า
อ๋อ ทับร้อย เฮ้ย ก็มันย่อให้รู้
อ่า
โอ้
อ่า โอเค
มันมีตัวหนึ่งไม่ย่อ
ย่อรอยิง
ตัวเสื้อขาวปะ ตัวเดียว
Blood.
หน้าพี่เนี่ย
ขอบคุณนะ Double kill.
อยู่ข้างในเนี่ย
Double kill.
อืมเหรอ
<laughs>
ไปตรงนั้นพบศัตรูแล้ว พบศัตรูแล้ว Double kill. Double kill.
แตกเลย อืม
แอกเลย
แฮกเลย
ใครไปแอกมันเนี่ย
ไม่มี
เฮ้ย
ไหนมาก
ได้หน้าพี่ตัวเดียว เจ็บนะคิมลงมาได้ปะ
Triple kill.
ซ้ายมี
มาแล้วหนึ่งตัว
First blood. Double kill.
ตัว
Double kill.
โอ้ยคิมเป็นเคี้ยว สวย
Triple.
ฮ่าฮ่าฮ่ากระโดด
กี่ตัววะเนี่ยเดินสอง
First blood.
เรา
Triple kill.
ดึงจัดครับพี่เอาดีน้องขอบคุณมาก
First
ตัวนี้ก็โดนฟัง
บ้านเขียวล่างมี
Double kill.
ไม่อยู่ไหนเนี่ย อ๋อเห็นแล้ว
ตัวหนึ่งข้างใน
Double kill.
โอ้ย เจ็บอะ มาตามมาน้อง
First blood.
ทางนี้เว้ย
Double kill.
ฐานมันข้างบนว่ะ
ไม่หันมายิงพี่ใหญ่เลย ดาว ขึ้นเลยผมก็วิ่งไปช่วยเพื่อนอ่ะ ยิงพี่ยิงพี่ยิงพี่
Double kill.
แต่ว่าแตกเพื่อน
ยิงเลยยิงเลยยิงเลย
ซ้ายมานะอยู่ซ้ายนะ โอ้ยจะไป
เอ้ย <laughs> นี่เล่นดีจัดอะลิงตัวลูกแคนเงินมาเลยเหรอ
ไม่รู้อะ ตรงกลางเลย
ตุ่ม โอ้ข้างล่าง เฮ้ยมันจะมายิงพี่
เอามันโดนระเบิดสองตัวนั้นนะ
โอ้โหมันไอ้ดอกชนมัน เจ็บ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  เจ็บนะตัวเนี้ย
First blood. Double kill.
หัวยืนระดับคิวเลย
First blood.
น้องมาเลยมันยิงพี่ไม่เข้าอ่ะ
อยู่ตรงไหนบ้าง
เข้าแล้วน้องไอวอ159หน้าอย่างนั้นแหละ159ตรงมาแล้วดาว
Double kill.
โอ้ตัวเหลืองเลย
<laughs>
วกนิ้ว มันได้ไปหลังบ้านตัวหนึ่งนะ ขวาเลย
Double kill.
UMP กับ MP5
Double kill.
เล่นดีว่ะชอบ หน้าบ้านหน้าบ้านหน้าบ้าน ปล่อยมันยิงพี่น้องปล่อยมันยิงพี่
First blood.
อ้าวเดินดาวแล้ว
Double kill.
โอ้
First blood.
พร้อมนู่นเลย
ว้า สี่สี่ไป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 ต่อไปต่อไปต่อ หลังเข้าหลังเข้าหลังเข้า
Double kill.
เกี่ยวเลย
ว้า ดาว
First blood.
ดาว
หมัดไปต่อยดิหมดไส้แล้ว
นี่ไง
แค่แต่
<laughs> เรียบร้อยเรียบร้อย หมัดด้วยนะ
อืม มันนั่งอยู่นะ
นะเดี๋ยวเพิ่งโผล่ไปขอยิงคนตัวผู้หญิงก่อน นั่งอยู่ปะ
เนี่ยปืนมันโผล่เห็นนะ
ดาว เฮ้ยน้องอย่าบังพี่ เจ็บเจ็บคิมเจ็บสวย
กดขวา150
หลังเข้าหลังเข้า มาเดี๋ยวไอ้บอลเยอะเหรอ ตรงไหน
First blood.
150
First blood.
ดาว จะดาวจะดาว ตอนนี้ผู้หญิงตัวเดียว
Double kill.
โอ้ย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 โดนใครโดนยิงไม่โดนใครเลย
<laughs> หมัดต่อยแล้วเมื่อกี้
โอ้อะไร25 ดาวแล้วเว้ย สองตัวเลย
โอ้ยลุกไปขึ้น
โอ้ย ดาวหนึ่ง
เดิน วิ่งไปละวิ่งไปละ
Double kill.
เลย เห็นมันวิ่งอยู่สองตัว
ไม่ได้แล้ว เจ็บหนึ่ง
ขวาสุดเลย เสื้อเทาๆอ่ะ
ดาวหนึ่งโอ้โหหมดเลยไหนปะ มาขึ้นแล้ว ดาวหนึ่ง เข้าไม่เข้าอ่ะ
Double kill.
นั่นแหละ
ตรงไหนมันแดงวะ ขึ้นบนมาแล้ว
เจ็บแล้ว159โดดลงล่างแล้ว
ยิงเลย
ขอบคุณนะ ฉันรวย
159
ข้างล่าง โอ้ยเสียงนี้
ข้างบนเจ็บนะ
ทำไมเท้าขึ้นอ่ะ
ข้างบนเจ็บแล้วบนหลังคา
Blood.
โอ้ยเอ้า
ตัวเดียวใช่ไหม
มีตรงนู้นอีกเหรอ ไม่รอดนู้นเหลือตัวเดียว
ไม่ทัน
ในบ้านในบ้าน
Double kill.
ไอ้บอล ข้างบนยิง
First blood.
แม่งตัวสไนตัวไกลอ่ะ
อ่า
เกือบตาย เจ็บละ
ดาว
สวย
หน้าพี่
โดนไป50
โทก้อนโทก้อนโทก้อน
Double kill.
โทก้อนหน้าพี่
หน้าบ้านเลย
โอ้ยไม่ยิงโดนพี่โทก้อนข้างหน้ารับ ติดออโทอยู่ สวยตัวเดียวสไนตัวเดียวระวัง อย่าประมาทอย่าประมาท อย่าประมาทนะ อย่าประมาทอย่าประมาทเข้าพร้อมกันคนละฝั่ง
101
Double kill.
สวย
คิมดาวกี่บาท
อืม120
120
<laughs> เหลืองบนอ่ะ
Double kill.
เอาไง เอาไอ้นี่เสื้อดำๆเหมือนกันแม่งไอ้เบอร์2เฮ้ยไม่เหี่ยวมาเกือบยิงละยิงละ สไนกล่อง
Double kill.
เก็บสไนเผื่อด้วยเก็บสไนเผื่อด้วย7โอ้โหโอเคครับทุกคนเราก็ดันจบไปแล้วครับ28ดาววันนี้ ซึ่งเดี๋ยวเราไปดูกัน 4v4 ของเรานะครับผมตอนนี้แต้ม 5,558 แล้ว ซึ่งเรายังไม่ติด top ประเทศนะ ถ้าจะติด top ประเทศเนี่ยเราต้องไป 5,700 นะขาดอีก 200 นะครับผม ซึ่งพรุ่งนี้เราดันตามทันแน่นอนทุกคนอย่าลืมติดตามคลิปของพรุ่งนี้ด้วยนะครับผมวันนี้ไปก่อนละเจอกันใหม่บ๊ายบาย